พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า รักองค์พระผู้เป็นเจ้าและรักซึ่งกันและกัน เพื่อการก่อสร้างทางอินทรียภาพของคริสตจักรในฐานะพระกายของพระคริสต์ สัปดาห์ที่สี่ โครงร่าง พระกายอินทรีย์ของพระคริสต์ก่อสร้างตนเองขึ้นในความรัก ข้อพระคัมภีร์ เอเฟโซบทที่สี่ ข้อแปดถึงข้อสิบหก วันอังคาร กอไก่ เหล่าวิสุทธิชนที่ได้รับการไถ่นั้น เคยถูกซาตานจับไปเป็นเชลย ก่อนที่พวกเขาจะได้รับความรอด โดยการตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ขอไข่ ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ พระองค์ทรงนำพวกเขากลับมาเป็นเชลยอีก คือได้ทรงช่วยพวกเขาให้พ้นจากการตกเป็นเชลยของซาตาน กลับคืนสู่พระองค์เอง คอควาย ในการเสด็จสู่สวรรค์ พระคริสต์ทรงนำพวกเขาไปยังสวรรค์ ในฐานะเชลยของพระองค์ อยู่ในขบวนแห่ของศัตรูที่ถูกสยบ และกระทำให้พวกเขาเป็นของประทานแก่พระกายของพระองค์ งองู บัดนี้พระเจ้าทรงฉลองชัยชนะของพระคริสต์เหนือขบวนแห่ของศัตรูที่ถูกสยบ และทรงนำพวกเขามาเป็นเชลยของพระองค์ ในขบวนแห่แห่งชัยชนะ ในการเคลื่อนไหวของพระองค์ ที่มีเพื่อการปฏิบัติของพระองค์ในการก่อสร้างพระกายของพระองค์ อาราบิกสอง พระคริสต์ยิ่งเสด็จขึ้นไปและเสด็จลงมาอยู่ภายในเรา จับเราไปเป็นเชลย และสยบเรา พระองค์ก็ยิ่งเติมเต็มเราด้วยตัวของพระองค์เอง เพื่อก่อรูปเราให้เป็นของประทานแก่พระกายของพระองค์ สัปดาห์ที่สี่วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เอเฟโซบทที่สี่ข้อแปดถึงข้อสิบ เหตุฉะนั้น พระคัมภีร์จึงกล่าวไว้ว่า ครั้นพระองค์ได้เสด็จขึ้นไปที่สูง พระองค์ได้ทรงนำเชลยเหล่านั้นไปเป็นเชลยอีก และได้ประทานของประทานแก่มนุษย์ ในวงเล็บที่ว่าพระองค์ได้เสด็จขึ้นไป นั้นหมายความว่าอย่างไร นอกจากว่าพระองค์ได้เสด็จลงไปสู่เบื้องต่ำของแผ่นดินโลกก่อนด้วย พระองค์ผู้เสด็จลงไปนั้น ก็คือองค์เดียวกันกับผู้ที่เสด็จขึ้นไปเหนือสวรรค์ทั้งหลาย เพื่อพระองค์จะได้เติมเต็มสารพัด เชลยเหล่านั้น ในเอเฟโซบทที่สี่ข้อแปดหมายถึง เหล่าวิสุทธิชนที่ได้รับการไถ่ ซึ่งเคยถูกซาตานจับเป็นเชลยมาก่อน ที่เขาจะได้รับความรอด โดยการตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ พระองค์ก็ทรงนำพวกเขามาเป็นเชลยของพระองค์ ซึ่งก็หมายความว่า พระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากการเป็นเชลยของซาตาน และนำมาเป็นของพระองค์ กรณีนี้ยังบ่งชี้อีกว่า พระองค์ได้ทรงพิชิตและมีชัยชนะต่อซาตาน ผู้เคยจับพวกเขาเป็นเชลยด้วยความบาปและความตายแล้ว พันธสัญญาใหม่ฉบับขยายความในภาษาอังกฤษ แปลข้อความ พระองค์นำเชลยเหล่านั้นไปเป็นเชลยอีก เป็น พระองค์ทรงนำขบวนแห่ของศัตรูที่ถูกสยบ ศัตรูที่ถูกสยบ ชี้ถึงซาตาน เหล่าทูตสวรรค์ของมัน และคนบาปอย่างเราด้วย ดังนั้นจึงเป็นการบ่งชี้ถึงชัยชนะที่พระคริสต์ทรงมีต่อซาตาน ความบาปและความตาย บัดนี้พระคริสต์ทรงฉลองชัยชนะของพระองค์ เหนือขบวนแห่ของศัตรูที่ถูกสยบ และทรงนำพวกเขามาเป็นเชลยของพระองค์ ในขบวนแห่แห่งชัยชนะ ในการเคลื่อนไหวของพระองค์ ที่มีเพื่อการปฏิบัติของพระองค์ในการก่อสร้างพระกายของพระองค์ เลือกอ่านข่าวสาร ของประทาน ในเอเฟโซบทที่สี่ข้อแปด ไม่ได้หมายถึงความสามารถหรือสมรรถภาพในการปฏิบัติต่างๆ แต่หมายถึงผู้มีของประทานแต่ละประเภทที่ได้กล่าวไว้ในข้อสิบเอ็ด ซึ่งได้แก่ อัครทูต ผู้เผยพระวจนะ ผู้ประกาศกิตติคุณ และผู้เรียนกับอาจารย์ หลังจากที่ทรงพิชิตซาตานและความตาย และทรงช่วยบรรดาคนบาปออกจากเงื้อมมือของซาตานและความตาย โดยการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์เองแล้ว ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ พระองค์ก็ทรงทำให้คนบาปที่ได้รับการช่วยเหล่านี้ กลายเป็นของประทานด้วยชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ และประทานพวกเขาให้แก่พระกายของพระองค์เพื่อการก่อสร้าง เมื่อพระคริสต์ได้เสด็จขึ้นไปที่สูง ซึ่งก็คือไปสู่สวรรค์ชั้นสามแล้ว การเดินทางของพระองค์ก็ยังไม่สิ้นสุด หลังจากที่ได้เสด็จขึ้นไปที่นั่นแล้ว พระองค์ยังได้เสด็จลงมาเพื่อจะเข้าสู่วิญญาณของเราอีก ดังนั้น พระคริสต์จึงเป็นผู้ที่เสด็จลงและเสด็จขึ้น ทรงเดินทาง และได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนเรา เพื่อจะประทานพระคุณของพระองค์ วันนี้พระคริสต์ก็ยังคงเดินทางอยู่ พระองค์ยังคงเสด็จขึ้นและเสด็จลง แต่การเดินทางของพระองค์นั้นเกิดขึ้นในตัวเราเป็นหลัก ในประสบการณ์ของเรานั้น เราอาจจะขึ้นขึ้นลงลง เมื่อเราหดหู่ พระคริสต์ก็เสด็จลงมายังที่ซึ่งเราอยู่ แล้วนำเราขึ้นไปหาพระเจ้า เราอาจถูกพระคริสต์นำขึ้นไปสู่สวรรค์ได้หลายครั้งในวันเดียวกัน เราสามารถเป็นพยานได้จากประสบการณ์ของเราว่า พระคริสต์ได้เสด็จขึ้นและเสด็จลงอยู่ภายในเรา ทรงมีทั้งขึ้นไปและลงมา เราก็พูดได้ยากว่าพระคริสต์ทรงอยู่ที่ไหน พระองค์ทรงอยู่ในสวรรค์ หรืออยู่บนแผ่นดินโลกกันแน่ ถ้าท่านกล่าวว่าพระองค์ทรงอยู่บนโลก ท่านก็น่าจะรู้สึกว่าพระองค์ทรงอยู่ในสวรรค์ แต่ถ้าท่านกล่าวว่าพระองค์ทรงอยู่ในสวรรค์ อีกไม่นานท่านก็จะตระหนักว่าพระองค์ทรงอยู่บนโลก จริงๆแล้วพระคริสต์ทรงอยู่ทุกหนทุกแห่ง เขาว่าตามข้อเก้าถึงข้อสิบ พระองค์เสด็จลงมาและเสด็จขึ้นไป ก็เพื่อจะเติมเต็มสารพัด ท่านคิดว่าพระคริสต์จะทรงเติมเต็มสารพัดในจักรวาลนี้ โดยไม่ทรงเติมเต็มท่านไปด้วยหรือ โดยการที่พระคริสต์ได้เสด็จลงมาและเสด็จขึ้นไปนี้ พระองค์ก็จะทรงนำตัวของพระองค์มาเติมเต็มเราด้วย โดยการที่พระคริสต์ได้เสด็จลงมาและเสด็จขึ้นไป พระองค์ก็ทรงก่อรูปให้เราเป็นของประทานสำหรับพระกาย พระองค์ยิ่งมีการเสด็จลงมาและเสด็จขึ้นไปอยู่ภายในเรา เราก็ยิ่งกลายเป็นของประทาน เมื่อพระคริสต์เสด็จลงและเสด็จขึ้นอยู่ภายใน ในวงเล็บผู้เชื่อ พระองค์ก็ทรงจับเขาไปเป็นเชลย สยบเขาและก่อรูปเขาให้เป็นของประทานสำหรับพระกายของพระองค์ ผลลัพธ์จากการเดินทางของพระคริสต์จึงทำให้พวกเขากลายเป็นของประทานที่ใช้การได้ ในการที่เราจะมีการใช้งาน ในฐานะของประทานสำหรับพระกายนั้น เราต้องถูกพระคริสต์พิชิตและสยบ มีเพียงเมื่อเรายอมถูกพระคริสต์จับไปเป็นเชลยแล้วเท่านั้น พระองค์จึงจะมีฐานและจุดยืนที่จะทำให้เราเป็นของประทานสำหรับพระกาย เราต้องอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า จากส่วนลึกในตัวเราว่า ข้าพเจ้าขอจำนนต่อพระองค์ ข้าพเจ้าถูกพระองค์ปราบให้พ่ายแพ้แล้ว ข้าพเจ้าถูกพระองค์จับไปเป็นเชลยแล้ว เราทุกคนล้วนต้องถูกพระคริสต์ปราบให้พ่ายแพ้ จับไปเป็นเชลย ได้รับและยึดครองอย่างถี่ถ้วน เมื่อเรายอมถูกพระคริสต์สยบและจับไปเป็นเชลย เราก็จะให้พระคริสต์มีฐานที่จะตั้งเราเป็นของประทานสำหรับพระกายของพระองค์ พระคริสต์ยิ่งเสด็จขึ้นไปและเสด็จลงมาอยู่ภายในเรา จับเราไปเป็นเชลยและสยบเรา พระองค์ก็ยิ่งเติมเต็มเราด้วยตัวของพระองค์เอง เพื่อก่อรูปเราให้เป็นของประทานแก่พระกายของพระองค์